ทำอะไรอยู่เหรอ
พวกเรากำลังเครียดเรื่องเคมีกันอยู่อะ
ใช่ใช่ ยากมาก
แล้วมันคือเรื่องอะไรอ่ะ
เพราะเรื่อง Polymer ไง อ่านหลายรอบแล้วก็ไม่เข้าใจ
Polymer เมื่อวานเราเจอใน YouTube อ่ะ น่าจะพอช่วยได้นะ
จริงดิ ไหนๆ เราขอดูหน่อย
มิงกะลาบา
Xin chào
หนีห่าว
สบายดี
Selamat datang
សួស្តី
Selamat siang
Kumusta สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ท่านผู้ชมแปลกใจไหมคะว่าทำไมเราถึงพูดหลายภาษา ไม่ต้องตกใจนะคะ ภาษาที่เราสองคนพูดไปเมื่อกี้ เป็นคำทักทายของแต่ละประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
และแน่นอนว่าพวกเราต้องเตรียมตัวและเตรียมพร้อมที่จะเปิดเสรีอาเซียนนะคะ และในวันนี้รายการของเรา Science at School ก็ได้มาอยู่ที่โรงเรียนกำแพงแสนวิทยาแล้วค่ะ
วิ่ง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 
ค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการของเราก็จะมีเนื้อหา เกี่ยวกับเรื่อง Polymer ค่ะ
Polymer
ค่ะ วันนี้นะคะ special มากๆค่ะ เราจะมีเนื้อหาที่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมพร้อมต้อนรับเข้าสู่อาเซียนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะลุยกันเลยดีกว่า Let's go
Let's go
สวัสดีค่ะทุกคน หลายคนอาจคุ้นชินกับคำว่า Polymer แต่ทุกคนทราบความหมายของคำว่า Polymer กันไหมคะ หากยังไม่รู้จัก พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Polymer กันนะคะ ถ้าเรามองไปรอบๆ เราจะพบว่าสิ่งของต่างๆ ที่ประดิษฐ์ขึ้นหรือทำขึ้นด้วย Polymer ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติก ไม้บรรทัด ยางรถยนต์ กระเบื้องยาง เป็นต้นค่ะ คำว่า Polymer มาจากภาษากรีกสองคำคือ poly แปลว่าหลายๆ หรือมาก และ mer แปลว่าหน่วยหรือส่วน ดังนั้น Polymer จะแปลว่าสารที่มีโมเลกุลยาวมากค่ะ และโมเลกุลเหล่านี้ประกอบไปด้วยหน่วยที่ซ้ำๆกันเป็นจำนวนมากค่ะ ตัวอย่าง Polymer นะคะ ได้แก่ โพลีเอทิลีน โพลีสไตรีน เป็นต้นค่ะ Polymer เกิดจากหน่วยซ้ำๆกันเรียกว่ามอนอเมอร์ เกิดปฏิกิริยาพอลิเมอไรเซชันเป็น Polymer เกิดขึ้นค่ะ Polymer คือสารประกอบที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ และมีมวลโมเลกุลมาก ประกอบไปด้วยหน่วยเล็กๆของสารที่เรียกว่ามอนอเมอร์ ซึ่งมอนอเมอร์นี้อาจจะเป็นชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดกันก็ได้ มาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ค่ะ
Polymer แบ่งได้หลายแบบตามเกณฑ์ หนึ่ง แบ่งตามชนิดของการเกิด สอง แบ่งตามชนิดของโมโนเมอร์ และ สาม แบ่งตามโครงสร้างของ Polymer เกณฑ์ข้อที่หนึ่งนะครับ แบ่งตามการเกิดของ Polymer จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง แบ่งตาม Polymer ตามธรรมชาติ และ สอง Polymer สังเคราะห์ Polymer ธรรมชาติคือ Polymer ที่เกิดขึ้นเองได้โดยธรรมชาติ เช่น แป้ง โปรตีน เซลลูโลส และยางธรรมชาติเป็นต้น สอง Polymer สังเคราะห์ คือ Polymer ที่เกิดจากการสังเคราะห์โดยปฏิกิริยาเคมี เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น พลาสติกทั่วไป เกณฑ์ข้อที่สองนะครับ Polymer แบ่งตามชนิดของโมโนเมอร์ หนึ่ง โฮโม Polymer คือ Polymer ที่มีโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันเป็นองค์ประกอบ เช่น แป้ง พอลิเอทิลีน และ พี วี ซี สอง โค Polymer คือ Polymer ที่มีโมโนเมอร์ต่างชนิดกันเป็นองค์ประกอบ เช่น พอลิเอเทอร์ โปรตีน
เกณฑ์ข้อที่สามนะคะ Polymer ที่แบ่งตามโครงสร้างของ Polymer แบ่งออกเป็นสามลักษณะดังนี้ค่ะ ลักษณะที่หนึ่งเป็น Polymer แบบเส้น เป็น Polymer ที่เกิดจากโมโนเมอร์สร้างพันธะต่อกันเป็นสายยาว โซ่ของ Polymer เรียงชิดกันมากกว่าโครงสร้างอื่นๆค่ะ จึงทำให้มันมีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวสูง มีลักษณะแข็งขุ่นเหนียวกว่าโครงสร้างอื่นๆค่ะ ตัวอย่างเช่น พอลิไวนิลคลอไรด์หรือ พี วี ซี มีไวนิลคลอไรด์เป็นโมโนเมอร์ค่ะ พอลิสไตรีนหรือ พี เอส มีสไตรีนเป็นโมโนเมอร์ค่ะ ต่อไปเป็นลักษณะที่สอง เป็น Polymer แบบกิ่ง เป็น Polymer ที่เกิดจากโมโนเมอร์ยึดกัน แต่กิ่งก้านสาขา มีทั้งโซ่สั้นและโซ่ยาว กิ่งที่แตกจาก Polymer ของโซ่หลัก ทำให้ไม่สามารถจัดเรียงโซ่ของ Polymer ให้ชิดกันได้มาก จึงทำให้มันมีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวต่ำ ยืดหยุ่นได้ ความเหนียวต่ำ โครงสร้างเปลี่ยนรูปได้ง่าย เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่น พอลิเอทิลีน ชนิดความหนาแน่นต่ำ ต่อไปเป็นลักษณะสุดท้าย เป็น Polymer แบบร่างแห เป็น Polymer ที่เกิดจากโมโนเมอร์ต่อเชื่อมกันเป็นร่างแห Polymer ชนิดนี้มีความแข็งแกร่งและเปราะหักง่าย ตัวอย่างเช่น เบกาไลท์ และเมลามีนที่ใช้ทำถ้วยชามค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ศึกษาไปเบื้องต้นนี้นะคะทำให้พวกเราได้รู้จัก Polymer มากขึ้น โดยที่ Polymer นั้นอยู่รอบๆตัวเรา และเรายังสามารถใช้ประโยชน์จาก Polymer ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ เช่น ดินสอ
กระดาษ
ขวดพลาสติก
และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราล้วนเป็น Polymer ด้วยกันทั้งสิ้น และสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกับพวกเราและทีมงานได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
ขอบใจมากนะต้ามึงทำให้เราเข้าใจมากขึ้นจริงๆ
อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ยามผู้คนนิทรา อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะได้มากกว่า ได้ใกล้เธอ ได้อยู่ตรงนี้ เพียงฉันและเธอ